สวัสดีครับ อี พี นี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ เที่ยวงานวันเด็กที่ Dream World และนี่เป็นตัวอย่างจาก อี พี ที่แล้วครับ โดยน้องดีเทลพามาดูโซนสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ของโลกครับ และยังได้เจอพี่หมีที่น้องดีเทลอยากเจอ รวมถึงได้เจอตัวซีเลบด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่มิสมาดาม เป็น character brand คนใหม่ของวงการครับ จากนั้นก็มาเล่น Crazy Zone เจ้าหมาเนี่ยสามารถฉี่มาได้ด้วยนะ
โอ้โหมันขี่มาไกลเลยนะ
แล้วก็มาต่อที่นี่ครับ บ้านยักษ์ คนเต็มไปหมดเลย เลยทำให้น้องดีเทลมีเพื่อนเล่นด้วยเยอะเลยครับ โอเค นั้นเรามาลุยกันต่อดีกว่าครับ หลังจากที่น้องดีเทลได้พักเสร็จแล้วครับ เรามาลุยที่ดรีมเวิลด์วันเด็กกันต่อเลย โดยตอนที่เรานั่งพักกัน พวกเราได้คิดภารกิจใหม่ครับ มีสองภารกิจคือ จะต้องเล่นม้าหมุน เป็นเครื่องเล่นใหม่ของดรีมเวิลด์ครับ และ cable car เป็นกระเช้าลอยฟ้านะครับ ที่ดรีมเวิลด์เนี่ย ตามทางก็มีการแสดงต่างๆด้วยนะ ให้เราได้รับชมเพลิดเพลินกันเลย อ้าว ไม่เห็นหายเลย <laughs> ไป พวกเราเดินต่อกันดีกว่า อ้าว แล้วนี่คือการแสดงอะไรอ่ะ
ทำไมเขาขึ้นทำไมอ่ะ
อ้าว คิดว่ามีการแสดง เขาเก็บการแสดงนี่หว่า
ไป
เขาเอากลับสิเมื่อย
คิดว่าจะแบบทำหายตัวที่ไหนได้เอากลับ
เปล่า
<laughs> เอ้
เมื่อยเมื่อย
ยเทลไปดูนู้นไปลูกน่ะเขาถ่ายครอบครัวเลยน่ะ
ครอบครัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ตัวละครใหม่เปล่า
ตามทางก็จะมีพี่ๆใส่คอสตูมเต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปกัน
ไปไปดูไหม ไปให้เทลจะลง ไปเราไปถ่ายรูปกัน เทล ครับนี่เธอวันนี้จะเล่นอะไร เล่นม้าหมุนปะ ใช่ไหม ม้าหมุนอยู่ตรงไหนอะ นี่เหรอเล่นนี่เหรอม้าหมุนนี่เหรอ โอ้ย เฮ้ยแล้วเราโยกขึ้นโยกลงทำไมอ่ะ สนุกไหม ดูตรงนู้นดิเขาไม่มีหัวเห็นไหม
ไปดูดิ
เขาถือหัวไว้อ่ะ
ใช่คนเปล่า
เอาลงไปดูแล้ว
ไปกับป๊าไปดูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไม่หัวอยู่อย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่กลัวเหรอ เฮ้ย ไม่กลัวมันได้ไง ที่โครงกระดูกเหรอ ง่ายอะไรวะ โจ๊กเกอร์เหรอ เป็นไงชนะไหม โอเคไป เฮ้ยเหมือนพี่กินนี่เลยหัวอยู่ตรงนั้นน่ะ
มามาตามมา น้องดีเทลมาดรีมเวิลด์ทุกครั้งก็ต้องมาให้อาหารสัตว์ครับ โอเคงั้นเราไปให้อาหารสัตว์กันว่าแต่ปกติจะมีผักชนิดอื่นไหมเนี่ยแต่วันเนี้ยมีแค่แครอท
จะรออะไรจะรอซื้ออาหารเหรอ อ๋อโอเค
ไอ้นกอันนี้ให้ได้ทุกตัวยกเว้นนกค่ะ
เฮ้ยกลัวป่ะ กลัวเหรอ ไม่กลัวดิอยู่กับป๋าให้อาหารหมู ดูหมูดิ ฮะ เราเรียนแบบโอเคป่ะ อันนี้หมูกะเพรา เออหมูวะ หมูกะเพรา ไปที่เนี่ย เฮ้ย ไก่
ไก่ไม่ชอบกินอะไร
อะไรนะ
ไก่ไม่ชอบกินอะไร
ไก่มันไม่ได้กินกินเปล่าไม่กิน ไม่กินใช่ไหม
ไก่มันไม่ชอบกินอะไรอ่ะ
ไก่มันกินข้าว กินเปลือก ไก่ตลกไหม ไก่อะไรเนี่ย ดูดิ กุ๊ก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  มองหนูเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกระพือปีกด้วย โอเคปะ เฮ้ยขับรถแทรกเตอร์เหรอ ฟาร์มเหรอ อยู่ในฟาร์มสัตว์เหรอ โอเคไปเดี๋ยวป้าอุ้ม ถือไว้เต่าเหรอ มันค่อยๆกินหรอก มันเดินมากินแล้วของเทลอ่ะ มันเดินมากินของเทลแล้ว
แกะมันชอบกินอะไรอ่ะ
กิน
ป้าแกะมันชอบกินอะไรอ่ะ
แกะเหรอ นี่เหรอ กินได้ เอาให้มาให้ดู เอาให้อ่ะ นี่มัน โอ้ยมาเต็มเลย โต ตัวเนี้ยที่เธอยังไม่ให้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวจิงโจ้ จิงโจ้มันให้ได้ไหม <laughs> ของปลอมเหรอ โอเค แปะให้ยัง โอ้มันแย่งกันกินเลยอ่ะ ให้อันหนึ่งดิ เออ โอ้ยลูกแพ้เหรอ อ่ะมีชิ้นหนึ่ง นี่ตัวเล็กนี่เบบีนี่ ให้เบบีนู่นตัวนึงตัวน่ะ ให้ตัวไหน <laughs> เขามาแย่งเหรอ โอเค หมดแล้ว จะให้อาหารอะไรอีก อยากให้อีกเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่นะโอเคนะ
หนูอยากให้อาหารเป็นแบบผักอ่ะ
เออแต่ผักมันไม่มีแล้วอ่ะ ที่เราเจอเรามีแต่แครอทใช่ไหม ที่เราเห็นอยู่ข้างนอกอ่ะ อยากให้ผักเหรอ ไม่มีอ่ะ เราไปดูกันใหม่ปะล่ะ เผื่อมีไปไปดูกันไป
สรุปแล้ววันนี้มีแต่แครอท <laughs>
ทำไมวิ่งอ่ะ
ก็เจ้าแกะตามมาเดินตามหนูมา
หนูก็เลยวิ่งหนีมา <laughs> นี่ไงเดียวก็อยู่คนเดียวเนี่ย อ่ะเหลือกี่ชิ้น เหลือกี่ชิ้นสามชิ้น <laughs> แต่ก่อนหน้านี้เข้าไปในนี้ใช่ไหม วันนี้ฝนไม่ตกไง ถ้าฝนตกเขาให้เข้าไปข้างใน ตอนที่เรามาเรามาหน้าฝน เขาปล่อยไว้ตรงนี้ไม่ได้ลูก เขาให้เราเข้าไปข้างในใช่ไหม เออไป
โยนลงลูกเดียวได้เลยค่ะ ลูกละตัวเล่นได้เลยค่ะลูกค้า โอ้ยนิดเดียว หนึ่งร้อยบาทสี่ลูกค่ะ โยนลงลูกเดียวได้เลยค่ะด้านนี้ ลูกละตัวค่ะ ลูกละตัวค่ะสี่ลูกร้อยโยนลงลูกเดียวได้เลย โยนยังไงก็ได้ค่ะ ลูกค้าโยนลงได้เลยค่ะสี่ลูกร้อยค่ะ สี่ลูกร้อยนะคะสี่ลูกร้อยนะ
เร็ว
มาดูโซนเครื่องเล่นเด็กกันบ้างครับ ดูแล้วน่าจะเล่นได้เครื่องเดียว เพราะวันเนี้ยคนเยอะมากเลย และเราต้องรีบไปดูขบวนพาเหรดด้วยนะครับ โอเค เรามาดูขบวนพาเหรดกันดีกว่า ขบวนพาเหรดใกล้จะถึงแล้วนะครับ พี่ๆเริ่มกั้นทางเดินกันแล้ว ที่ดรีมเวิลด์เนี่ยจะมีการจัดแสดงขบวนพาเหรดทุกๆวันหยุด และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ช่วงเวลาก็ประมาณสามโมง เอาเป็นว่าเราไปดูขบวนพาเหรดกันยาวๆกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย จบแล้วจบแล้วครับขบวนพาเหรดของดรีมเวิลด์โอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องดีเทลพาไปลุยกันต่อดีกว่า และพวกเราคิดว่าจะไปดูบ้านมังกรกันครับ แต่ระหว่างทางเจอรถไฟดรีมเวิลด์พอดี เลยได้มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ไปไปไปดูบ้านมังกรกัน ตรงสะพานข้ามเนี่ย มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ดูสิปลาคาร์ฟเต็มไปหมดเลย
เธอเธอตรงนี้ตรงนี้ไป
เร็ว
อ่า
โอ้ ในเนี้ยมีมังกรเฝ้าสมบัติอยู่ด้วยนี่ ว่าแต่พวกเรามาดรีมเวิลด์กันหลายครั้งไม่เคยเข้ามาดูในนี้เลยครับ ดูสิมีมังกรเฝ้าสมบัติด้วย พวกเรามางานวันเด็กที่ดรีมเวิลด์ต้องมาถ่ายรูปคู่กับป้ายซะหน่อย แล้วเราจะจบแบบนี้ได้ไงล่ะครับ เรายังมีภารกิจสุดท้ายคือนั่งกระเช้าของดรีมเวิลด์ครับ ว่าแต่พ่อยุทธขออาสาขึ้นกระเช้านี้คนเดียวนะ เพราะว่าน้องดีเทลหลับนะครับ และที่สำคัญคนรอขึ้นกระเช้าเนี่ยเยอะเลยครับ มามากระเช้ามาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูกันยาวๆเลย โอเค นั้นพวกเราส่งท้ายด้วยภาพบนกระเช้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ
Come on.
ยังไม่สะดวกคุย